สวัสดีครับแม่แม่พ่อพ่อพี่พี่ ทุกท่านครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะนำเรื่องราวของการทำบุญนะครับที่ วัดใหม่ชัยชนะนะฮะ แล้วจะมีในส่วนของโชคลาภนะครับมาฝากช่วง ท้ายๆนะครับ ก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับรบกวนเมตตากดติดตามนะครับคำว่าติดตามอยู่ด้านขวามือนะครับใช้นิ้วจิ้มลงไปนะครับให้หายเป็นสีแดงนะครับจากนั้นก็กดไลค์ชูนิ้วโป้งขึ้นนะครับแล้วก็กดแชร์นะครับแชร์ลงกลุ่มแชร์ลงหน้าเฟซนะครับหรือแชร์ไปยังแพลตฟอร์มอื่นก็ได้นะครับ เมื่อนะครับ ท่านแชร์แล้วนะครับมันก็จะมีข้อมูลแบ่งปันไปให้กับเพื่อนๆนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดรูปกระดิ่งนะครับเลื่อนขึ้นไปคำว่าทั้งหมดนะครับเพื่อจะไม่พลาดนะครับคลิปวิดีโอใหม่ๆจากผมนะครับเมื่อผมลงคลิปวิดีโอนะครับคลิปวิดีโอนะฮะก็จะไปแจ้งเตือนที่หน้าฟีด YouTube ของทุกท่านเลยนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านมากๆครับ ก่อนจะไปนะครับรับชมนะครับในเรื่องของโชคลาภนะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน นะครับทำบุญนะครับที่วัดใหม่ชัยชนะกันก่อนนะฮะ ก็ดูกันไปเรื่อยๆนะครับใจเย็นๆนะครับถ้าอยากได้ของดีนะครับก็ใจเย็นๆนะครับ เพราะว่าต้องดูนะครับที่มาที่ไปนะครับของตัวเลขนะครับเป็นเหตุเป็นผลนะครับมีเหตุมีผลนะฮะ และนี่ก็คือนะครับภาพบรรยากาศนะครับที่พระอาจารย์นะครับได้ทำพิธีนะครับกับลูกศิษย์ลูกหานะฮะก็มีมาตรการนะครับการป้องกันนะครับการระบาดเป็นอย่างดีเลยนะครับไม่ว่าการใส่นะครับ ผ้าปิดจมูกนะครับแล้วก็ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์นะครับและวัดอุณหภูมินะครับเป็นการนะครับมาถวายนะครับนี่นะครับในการทำบุญที่นั่นเลยนะฮะ ตัวนี้นะครับก็เป็นนะครับเป็นต้นนะครับนี่นะครับถวายนะครับ กระนี่นะครับถวายการทำบุญนะครับก็มีลูกศิษย์ลูกหานะครับ นี่นะครับแต่งนะครับชุดด้วยนะครับเสื้อสีขาวนะครับนี่ กางเกงเรียบร้อยนะฮะ สำหรับนะครับท่านใดนะครับที่จะนะครับไปร่วมทำบุญที่วัดใหม่ชัยชนะนะครับในวันที่ สิบหก นะครับพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับขึ้น สิบสอง ค่ำนะครับเวลา เก้าโมงนะครับเช้ากองละ หนึ่งพัน บาทนะครับร่วมเป็นเจ้าภาพผ่านหมายเลขบัญชีนะครับตรงนี้นะครับก็มีจุดที่น่าสนใจนะครับที่ผมนำมา บอกและนำมาวิเคราะห์ให้ดูนะครับเป็นตัวเลขนะครับที่จะนำไปลุ้นโชคนะครับนี่นะครับ ก็คือนะครับเหมือนกับสี่นะครับสอง แปดแล้วก็เจ็ด เจ็ด แปดนะครับ นี่นะครับ ผมไม่ได้สนับสนุนนะครับให้เล่นการพนันนะครับแต่ถ้าเสี่ยงโชคนะครับก็เสี่ยงกับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะฮะ และตรงนี้นะฮะก็เป็นนะครับตัวเลขที่น่าสนใจอีก มุมหนึ่งนะครับทีเดียวนะครับนี่นะครับก็มีคำว่าขอเชิญร่วมนะครับเป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคีวัดใหม่ชัยชนะในวันที่ สิบหก นะครับพฤศจิกาหกสี่นะฮะ ขึ้น สิบสอง ค่ำนะครับเวลา เก้าโมงเช้านะฮะ กองละ หนึ่งพัน บาทนะครับร่วมเป็นเจ้าภาพนะครับผ่านหมายเลขบัญชีนะครับนี่นะครับแต่ตอนนี้นะครับผมตัดนะครับมา ตัวเลขมาให้ดูนะครับเผื่อมีโชคมีลาภนะฮะนี่นะครับนี่ ตามนี้เลยนะครับนี่ เดี๋ยวผมพาไปวิเคราะห์นะครับใน คลิปวิดีโอนี้นะครับตัวเลขที่น่าสนใจนะครับจากการทำบุญนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ ตามที่ผมให้ดูเมื่อกี้นะครับจะมีเป็นใน สองส่วนนะครับส่วนแรกนะครับที่น่าสนใจคือนะครับ ที่วัดใหม่ชัยชนะนะฮะจะมีการเปิดนะครับทำบุญนะครับในวันที่ สิบหก พฤศจิกายนนะครับตัวเลขที่น่าสนใจคือ ตัวเลขขึ้น สิบสอง ค่ำนะครับ แล้วก็เป็นนะครับเวลาเก้าโมงนะครับนี่นะครับ เก้าโมงนะครับตัวนี้นะครับก็หยิบ หยิบตัวเลขใส่กันไปได้เลยนะฮะ แล้วก็มีในส่วนของนะครับตัวเลขนะครับบัญชีธนาคารนะครับตัวนี้ผมก็หยิบนะครับเป็น สามตัวหน้ามาให้ดูนะฮะ ก็จะมีนะครับเป็นสอง สี่ สอง แปดนะครับ แล้วก็มีนะครับในส่วนของเจ็ด เจ็ด แปดนะฮะ ตัวนี้ในส่วนของนะครับ แผ่นแรกนะครับที่น่าสนใจนะครับมาให้ดูกันนะฮะ มาดูในส่วนของใบที่สองกันบ้างนะครับใบที่สองนะครับ ก็จะมีนะครับ เป็นนะครับหมายเลขอีกหมายเลขหนึ่งนะฮะที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับก็คือนะครับหมายเลขนะครับสาม สี่นะครับแล้วก็หกนะฮะ แล้วก็เก้านะครับแล้วสาม ห้านะครับสองนะฮะนี่นะครับ เดี๋ยวในส่วนเรื่องของปริศนาธรรมนะครับถ้าพระอาจารย์ปล่อยออกมานะครับผมก็จะนำมาครับมาลงให้ทุกท่านอีกทีหนึ่งนะครับ ฝันหวานนะฮะถ้าปล่อยออกมานะครับผมก็จะติดตามมานะครับให้ทุกท่านได้รับชมนะครับอีกครั้งเลยนะฮะ ก็เป็นนะครับในส่วนที่นะครับความชอบของผมนะครับผมก็จะชอบในส่วนของ สี่ สอง แปดนะครับแล้วก็ในส่วนของนะครับ สาม สี่ หกนะฮะนี่ก็เป็นตัวเลขที่น่าสนใจนะครับหรือจะหยิบสองตัวท้ายตัวนี้นะครับก็เป็นห้า สองนะครับนี่นะครับก็น่าสนใจเลยทีเดียวนะฮะ ยังไงก็ตามนะครับทั้งหมดทั้งมวลนะครับผมก็ย้ำเสมอนะครับว่าเป็นแค่แนวทางนะครับแนวทางในการ เสี่ยงโชคนะครับถ้าเสี่ยงโชคก็เสี่ยงกับสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับทุกอย่างขึ้น อยู่กับตัวท่านนะครับเอาละครับทั้งหมดทั้งมวลนะครับก็เป็นเรื่องราวความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สุดท้ายนี้นะครับสิบนิ้วนะครับประกบพนมมือนะครับขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ